สถานที่ก็คือสถานที่ขายอาหารเนี่ยจะต้องสะอาดถูกสุขลักษณะ 2. ในเรื่องของ Food Handler นะคะ หรือว่าคนขายอาหารเนี่ยจะต้องมีความรู้ สามารถปรุงอาหารให้กับผู้บริโภคได้อย่างถูกหลักสุขอนามัย 3. ในเรื่องของ food หรือว่าตัวอาหารนะคะ จะต้องใช้วัตถุดิบอาหารที่สะอาดและปลอดภัยต่อผู้บริโภค และ 4 เป็นร้านที่เป็น Green Service นะคะ หรือว่าเป็นร้านที่ใส่ใจบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยป้ายรับรองจะมีทั้งหมด 3 ระดับก็คือ A B และ C นะคะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กองสุขาภิบาลอาหารด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
ว้าวเลิศมากเลยค่ะซิส ถ้าเห็นร้านไหนมีป้ายรับรองมาตรฐานอาหารปลอดภัยของกรุงเทพมหานคร เราก็มั่นใจได้เลยว่าร้านนั้นจะขายอาหารที่สะอาดปลอดภัยใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะซิสสโลแกนง่ายๆเลยนะคะจำได้ง่ายๆขึ้นใจเลยว่า เลือกอาหารปลอดภัยให้สังเกตป้ายรับรองค่ะ แต่เรื่องของรสชาติเนี่ยก็ต้องลองไปชิมกันเองนะคะ